สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูโบนะคะ วันนี้นะคะครูโบก็จะมาสอนเรื่องภาพพิมพ์นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าการพิมพ์ภาพหมายถึงอะไรนะคะ ภาพพิมพ์นะคะหมายถึงผลงานศิลปะที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยวิธีการพิมพ์ ด้วยการกดแม่พิมพ์ให้ติดภาพบนกระดาษ เช่นแม่พิมพ์ไม้ แม่พิมพ์โลหะ เป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีวัสดุจากธรรมชาตินะคะ เช่นใบไม้ดอกไม้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะเราก็จะเรียนพิมพ์ภาพพิมพ์จากนิ้วมือนะคะ ก็คือการเอานิ้วมือของเราเนี่ยจุ่มสีนะคะ แล้วก็เอาแปะลงไปบนกระดาษนะคะ ก็จะได้เป็นภาพที่มีเป็นลายนิ้วมือของเราเนาะ วันนี้นะคะครูโบก็จะมาสอนเด็กๆนะคะ พิมพ์ภาพพิมพ์กาแล็กซี่จากนิ้วมืออย่างนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกระดาษวาดเขียนนะคะ จะเป็นกระดาษร้อยปอนด์หรือว่าจะใช้สมุดวาดเขียนที่เด็กๆมีก็ได้นะคะ ชิ้นที่สองนะคะ จะเป็นสีน้ำหรือสีโปสเตอร์นะคะ ต่อไปอุปกรณ์อันที่สามนะคะ จะเป็นพู่กันนะคะ แล้วก็สี่เป็นแก้วน้ำนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเอาไว้เพื่อล้างพู่กันนะคะ แล้วก็เป็นจานสีค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นนิ้วมือของเรานะคะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ ครูจะใช้เทปนะคะ ติดขอบของกระดาษเอาไว้นะคะ เวลาที่เราวาดรูปหรือระบายสีหรืออะไรลงไปเนี่ย มัน มันจะได้ไม่เลอะขอบเนาะ หรือว่าเด็กๆจะแค่ตีกรอบเฉยๆก็ได้นะคะ ต่อมาครูก็จะเลือกสีที่จะใช้นะคะ ก็จะผสมสีรอไว้เลยนะ แล้วก็ เวลาเราพิมพ์ภาพแบบนี้เนี่ย เราจะไม่ผสมน้ำเยอะนะคะ เพราะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสีมันจะปนกันเนาะ อ่ะ แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการมาไว้เลยนะคะ ภาพอวกาศที่ครูจะทำวันนี้นะคะ ก็จะมีสีดำ สีน้ำเงิน สีแดง สีม่วง สีฟ้า แล้วก็สีฟ้าอ่อนนะคะ พอเลือกสีแล้วก็ผสมสีเสร็จแล้วนะคะ ครูก็จะเริ่มลงสีพื้นของอวกาศก่อนนะคะ ก็จะเป็นเริ่มจากลงสีดำเนาะ แล้วก็เอานิ้วมือจุ่มสีไปเลยนะคะ แล้วก็อาจจะปัดๆให้มันทั่วๆนิดนึงเนาะ แล้วก็เริ่ม ลงมือเลยค่ะ อาจจะเห็นได้ว่าตอนที่ครูลงสีเนี่ยครูก็จะมีเว้นสีขาวๆไว้บ้างก็ไม่เป็นไรเนาะ ทีนี้เราก็จะเริ่มลงสีอื่น เริ่มจากสีฟ้าสีม่วงนะคะ พอเราไม่ได้ผสมสีกับน้ำเยอะเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถลงสีอื่นทับลงไปได้นะคะ แล้วมันก็จะเห็นสีอื่นเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราผสมน้ำเยอะเนี่ย มันจะทำให้ สีที่มันลงต่อกันเนี่ย มันจะผสมกันไปหมดเลยเนาะ แล้วก็ สีดำก็จะทับอย่างสีอื่นไปหมดเลย ต่อไปครูก็เริ่มลงสีเป็นสีน้ำเงินกับสีม่วงแล้วนะคะ ครูก็จะลงให้มันกลบสีขาวที่ที่เมื่อกี้เราลงสีดำไว้แล้วมันยังไม่สนิทกันเนาะ ตรงสีน้ำเงินกับสีม่วงที่ครูกำลังลงสีอยู่ตรงนี้นะคะ ครูก็จะลงสีแบบ สามารถลงได้ตามตามแต่ใจเด็กๆเลยเนาะ แล้วพอมันเป็นสีที่สว่างขึ้นเนี่ย เราก็จะลงสีที่สว่างเนี่ย ตรงกลางๆของสีเข้ม อย่างเช่นเราจะลงสีฟ้าเนี่ย เราก็จะลงตรงกลางๆของสีน้ำเงินเนาะ อ่าเห็นไหมคะว่าครูลงสีแดงเนี่ย ตรงแถวๆตรงกลางของสีม่วง นะคะ อ่าตรงนี้ครูเริ่มลงสีฟ้านะคะ ตรงกลางของอ่าสีน้ำเงินเนาะ มันก็จะกลายเป็นจุดที่เป็นแสงสว่างนะคะ เราก็ลงสีแล้วก็เอานิ้วกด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 อย่างนี้เนาะ อ่ะต่อไปครูลงสีฟ้าที่สว่างที่สุด ครูก็จะลงเนี่ยค่ะตรง ตรงกลางของสีน้ำเงินเหมือนเดิม แต่ว่าให้มันเป็นเหมือนแสงสว่างข้างในมากกว่าเดิมเนาะ อ่ะทีนี้มันก็จะดูเหมือนว่ามีแสงสว่างอยู่ใน อยู่ในกาแล็กซี่ของเราเนาะ ค่ะต่อไปนะคะครูก็จะใช้สีขาวนะคะ มาทำเป็นรูปดวงดาวเนาะ เราก็จะใช้แปรงหนึ่งอันเนี่ยจุ่มสีมาแล้วก็ใช้แปรงอีกอันหนึ่งเนี่ย มา มาทำเป็นเคาะๆแบบนี้เนาะ ทีนี้สีมันก็จะกระจายนะคะ เราก็จะเคาะแบบนี้นะคะ แล้วก็เคาะให้มันกระจายไปทั่วๆกันเนาะ ตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันยัง โล่งไปแล้วก็มาขอเพิ่มอย่างนี้เนาะ สุดท้ายนะคะครูก็จะใช้พู่กันอีกอันหนึ่งนะ เป็นหัวเล็กๆนะ มาเก็บรายละเอียด เติมหางให้มันดูเป็นรูปดาวขึ้นเนาะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ ทีนี้เด็กๆก็จะได้ภาพอวกาศแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการบ้านของเราเนาะ ให้นักเรียนนะคะทำภาพพิมพ์จากนิ้วมือของเรานะคะ ออกแบบตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำเป็นอวกาศเหมือนครูก็ได้นะคะ ทำลงในสมุดวาดเขียนนะคะ